สวัสดีครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมากครับ ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทั้งด้านถาวรวัตถุ และก็ในด้านปฏิบัติธรรม เพื่อดำรงไว้สำหรับพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทางด้านถาวรวัตถุครับจะเห็นได้ว่าเมื่อครั้งที่ทรงเคลื่อนทัพออกจากกรุงศรีอยุธยามาตั้งพักอยู่ที่เมืองกรุงธนบุรีในปี 2311 นะฮะ พระองค์ทรงสละพระราชทรัพย์สร้างพระวิหารเสนาสนะนะฮะ แล้วก็กุฏิของสงฆ์นะฮะ กุฏิของสงฆ์เป็นจำนวนมากครับ หรือเมื่อครั้งเสด็จไปปราบเมืองนครศรีธรรมราชทรงนิมนต์พระภิกษุสามเณรชีในเมืองนครศรีธรรมราชครับ มารับพระราชทานข้าวสารรูปละ1ถัง และเงินรูปละ1บาท ที่ขาดผ้าสบงจีวรก็ทรงถวายผ้าไตรจีวรครับ รวมทั้งโปรดให้บูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถนะฮะ วิหารศาลาการประเรียนและกุฏิสงฆ์ การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ด้วยการส่งเสริมปฏิบัติธรรมนั้น พระภิกษุสงฆ์และราษฎรทั่วไปดังจะเห็นได้จากการที่โปรดให้ทำครับสารบัญชีพระภิกษุสงฆ์เพื่อตรวจสอบดูว่าพระสงฆ์รูปใดเล่าเรียนพระไตรปิฎกมากน้อยเพียงใด นะและพระองค์ก็ทรงถวายผ้าไตรจีวรชนิดดี แล้วก็พระราชทานเป็นจตุปัจจัยครับ เป็นจตุปัจจัย แก่เณรหรือพระภิกษุสงฆ์ที่เล่าเรียนมากน้อยตามลำดับ ครั้นเมื่อเสด็จ ปราบ ชุมนุมพระฝางในปี 2313 นะครับ ทรงให้ตรวจสอบว่าพระสงฆ์รูปใดปฏิบัติผิดไปจาก พระธรรมวินัยก็ให้สึกห้ามบวชอีกต่อไป นะฮะ ต่อมาครับใน ปีพ.ศ. 2319 เนี่ยพระองค์ทรงไป ทรงศีลบำเพ็ญสมาธิและทรงประทับแรมที่วัดบางยี่เรือนอกฮะปัจจุบันคือวัดอินทรารามในคลองบางหลวง เป็นเวลา 15 วันทรงให้สร้างกุฏิ บูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปพระเจดีย์วิหารเสด็จและทรง อาราธนาพระภิกษุสงฆ์ครับฝ่ายคณะวิปัสสนามาพำนักในที่กุฏิสงฆ์ที่พระองค์ทรงจัดสร้างถวายและทรงถวายพระราโชวาทครับแก่พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นเพื่อจะได้นำไปเป็นหลักในการจรรโลงพระพุทธศาสนาสืบไป เราเรียนมาดูภาพนิดนึงนะฮะ ภาพนี้ก็จะเป็นพระแท่นบรรทมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ท่านทรงบรรทมที่นี่ฮะประดิษฐานอยู่ที่ในวิหาร วิหารเล็กข้างอุโบสถวัดอินทารามนะฮะอันนี้ที่ทรงบรรทมของท่านนะฮะ ภาพนี้ก็จะเป็น พระเจดีย์บรรจุ พระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ส่วนภาพสุดท้ายครับ อันนี้เป็นวัดอินทารามครับ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จมาทรงศีลบำเพ็ญพระกรรมฐาน